สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกับช่อง Arsaidong Channel สำหรับในรอบนี้เราก็จะมาพยากรณ์ในภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ทุกท่านเข้ามารับชมรับฟังเป็นเพียงภาพรวมในการดำเนินชีวิตรับรองว่าท่านจะได้รับประโยชน์อย่างแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภดาวพระมฤตยูยกย้ายจากราศีเมษมาที่ราศีพฤษภแต่หลังจากมีนาคมเป็นต้นไปก็จะย้ายกลับมาอยู่ที่ราศีพฤษภและจะอยู่ไปอีก ห้า ปี ซึ่งต้องบอกเลยว่าดาวพระมฤตยูในราศีพฤษภจะต้องระมัดระวังให้มาก เกี่ยวกับเรื่องการขัดแย้ง การโต้เถียงกับคนอื่น เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภพยายามอย่าไปมีปัญหากับใคร ท่านหักห้ามใจตนเอง อย่าใจร้อน หลีกเลี่ยงในการขัดแย้งเรื่องต่างๆเหล่านี้ เพราะจะทำให้เกิดความเสียหายกับท่านได้ ความรุนแรงที่เกิดขึ้น อาจจะถึงขั้นเป็นคดีความเลยก็เป็นได้ ชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นราศีธาตุดิน เป็นราศีการเงินและทรัพย์สินของลัคนาโลก ดาวพระมฤตยูนั้นเป็นดาวแห่งการทำลาย จะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองของท่าน ท่านอาจจะมีเกณฑ์ถูกหลอกลวง ถูกโกง หรืออาจจะมีคนเข้ามาชักชวนให้ท่านไปร่วมลงทุนทำธุรกิจ ท่านอาจจะถูกหลอกลวงได้ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภระมัดระวังให้มากเพราะหากท่านไม่ระมัดระวังแล้ว ท่านก็อาจจะเกิดความเสียหายได้เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ของท่านค่อนข้างมากในช่วงนี้ แต่บางท่านจะส่งผลดีคือ ท่านจะหาเงินเก่งขึ้น แต่ให้ท่านระวังเรื่องทรัพย์สินเงินทอง จะหมดไปกับคนรอบข้างของท่าน เพราะความใจดีของชาวลัคนาราศีพฤษภ และชาวลัคนาราศีพฤษภบางท่าน อาจอยากจะเป็นนักกีฬานักออกแบบบางท่านก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของโบราณของขลังของเก่าๆของมือสอง ต้องบอกเลยว่าหากท่านทำเกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่กล่าวมานี้ท่านมีโอกาสรวยอย่างแน่นอน เพราะดาวพระมฤตยูอยู่ราศีพฤษภนั้นจะทำให้ท่านมีพลังอำนาจมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ ก็ขอให้เชื่อลางสังหรณ์ของท่านและดาวพระมฤตยูที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็จะทำให้ท่านมีความสามารถ และท่านอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินด้วย ต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีพฤษภจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองมากเป็นพิเศษ และดาวพระมฤตยูสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภจะส่งผลให้ชีวิตของท่านเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกลศิลปะดนตรีการขับร้อง การร้องเพลง การวาดภาพ หรือของมือสองต่างๆ ก็มีเกณฑ์ที่ดีมาก แต่ต้องบอกเลยว่านอกจากดาวพระมฤตยูที่มีอิทธิพลกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภ ก็จะส่งผลดีด้วย และดาวพระเสาร์จะย้ายเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะอยู่ในภพที่สิบ หรือภพกัมมะ แต่จะมีความล่าช้าจะส่งผลทำให้งานของชาวลัคนาราศีพฤษภล่าช้าไม่เป็นไปตามที่กำหนด แต่ในอีกด้านหนึ่งคือ ท่านจะมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวในต่างถิ่นแดนไกลหรือมีโอกาสได้ไปเที่ยวในสถานที่ที่ใกล้แม่น้ำหรือทะเล แต่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคตับหรือดีซ่าน ตรงนี้ท่านต้องระวังให้มาก เพราะฉะนั้นท่านใดที่ชอบดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์ หรือชอบสังสรรค์กับเพื่อนฝูง ท่านต้องระวังให้มาก ก็ขอให้ท่านหาเวลาไปตรวจสุขภาพประจำปีด้วย เพราะเพราะตามดวงชะตาของท่านแล้ว มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตับ ส่วนเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภ ท่านจะมีปัญหาหรืออุปสรรคในชีวิตการทำงาน การทำมาหากินของท่าน มันจะมีปัญหาเข้ามาจากความไว้เนื้อเชื่อใจผู้อื่น ก็ขอให้ท่านระมัดระวังให้มาก ให้ละเอียดรอบคอบให้มากขึ้น ชาวลัคนาราศีพฤษภก็ขอให้ท่านอดทนขยันทำงาน อย่าได้ท้อแท้หรือเบื่อหน่ายกับชีวิต ขอให้ท่านมุ่งมั่นในการทำงานอดทน มีความขยัน มีความมุ่งมั่นก็จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จในการทำงานได้อย่างแน่นอน และ ท่านจะประสบความสำเร็จในอาชีพที่ท่านทำด้วย ถึงแม้งานจะหนักงานจะเหนื่อยก็ตาม เมื่อท่านได้ตั้งใจทำแล้ว ก็จะทำให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้อย่างแน่นอน ด้วยอิทธิพลของดาวพระเสาร์จะทำให้ท่านเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ มีความสุข มีอำนาจ ปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆ ที่เข้ามาท่านก็จะสามารถแก้ไขปัญหาและคลี่คลายไปได้ บางท่านที่รับราชการอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางท่านอาจจะมีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาอย่างมากมาย บางท่านก็อาจจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก บางท่านอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเก่า เครื่องรางของขลัง งานศิลปะ งานทางด้านเกษตรกรรม ซึ่งจะส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีพฤษภ แต่ต้องขอเตือนชาวลัคนาราศีพฤษภว่าอย่าได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการกระทำความผิด หรือเกี่ยวข้องกับคนที่กระทำความผิดหรือให้การช่วยเหลือ เพราะจะทำให้ท่านเดือดร้อน แม้ว่าท่านจะทำด้วยความหวังดีก็ตาม การงานของท่านในช่วงนี้จะล่าช้าไปบ้าง แต่รับรองว่างานที่ออกมาจะสำเร็จแน่นอน ดาวพระเสาร์ที่อยู่ในภพกัมมะของชาวลัคนาราศีพฤษภ เป็นดาวแห่งอำนาจ ความมีเกียรติ ความมีชื่อเสียง การเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตาจากคนอื่น และความมั่นคงในการทำงานโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของเก่า งานเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรทุกประเภท เพราะฉะนั้นทางด้านการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภท่านจะมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาเป็นอย่างมาก ท่านไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะดาวพระเสาร์จะให้คุณกับท่านอย่างแน่นอน และในภพที่สิบเป็นภพกัมมะ ถือว่าเป็นภพที่สูงสุดในชีวิตอีกภพหนึ่งเลยทีเดียว ซึ่งส่งผลในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านจะไปในทิศทางที่ดี ความสัมพันธ์ในภพที่สี่คือภพพันธุ ซึ่งเป็นภพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวญาติพี่น้องความสัมพันธ์ ไปถึงภพที่หกที่เกี่ยวข้องกับการทำงานลูกน้องลูกจ้าง ในเรื่องที่กล่าวมานี้ส่งผลดี แก่ชาวลัคนาราศีพฤษภอย่างแน่นอน บางท่านอาจจะมีปัญหาและมีอุปสรรคเข้ามาบ่อย แต่บางท่านก็สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นไปได้ ชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้พบปะกับผู้คนผู้หลักผู้ใหญ่ หรือคนมียศมีตำแหน่งมีอำนาจมีเงิน บางครั้งชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะมีปัญหาและอุปสรรคในหน้าที่การงาน แต่ท่านก็สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นและผ่านไปได้ ซึ่งถือว่าเป็นปีแห่งความรุ่งโรจน์ของชาวลัคนาราศีพฤษภ และจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่ และจะประสบความสำเร็จ ซึ่งถือว่าเป็นดวงชะตาที่ดีอีกราศีหนึ่งด้วย แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ